พี่น้อง <laughs> ฝากแน่ครับ ฝากแน่ ฝากแน่เด้อ <laughs> ฝากแน่ ฝากพี่น้องแน่ครับ อย่า อย่าเสียมารยาทเลยเด้อ อย่าเสียมารยาทหลาย มีมารยาทแน่ เข้ามา เข้ามาต่อแถวต่อคิวแน่เด้อ <laughs> ฝากพี่น้องครับ ฝาก มีมารยาทแน่เด้อ ฝากพี่น้องไปบอกครับผม บอกปัญหาชีวิตผมเนี่ย อุปสรรคเนี่ย <laughs> มันเป็นยังไงคือผมมีมารยาทเลย เข้ามารุมร่ำรุมร่ำนี่ต่อแถวได้ไหม มีมารยาทเลย เห็นบ่ครับ <laughs> ฝากหน่อยเด้อครับ ฝากพี่น้องบอกนะครับ ไปบอกปัญหาชีวิตผมไปนะครับ แต่มันเข้ามาต่อแถวต่อคิวกันนะครับ ให้มีมารยาท อย่าเข้ามาแบบรุมร่ำรุมร่ำทีเดียวเลยครับผม ฝากนะครับผม